สไลด์มา ต่อไปกันล้มมาหนึ่ง reload มีอีกตัวปะ ล้ม หมด เยี่ยมครับ
Kill bonus.
สุดยอด โอ้โห เปิดตัวอย่างเท่สวัสดีครับ ชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้ท่านกันในเกม Super People กันอีกแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเชื่อว่าหลายคนต่างชื่นชอบและรอคอย ตอนนี้ก็กลับมาเปิดทดสอบกันอีกแล้วนะครับ ผมผ่านทาง Steam นะ สร้างตัวละครแป๊บหนึ่งฮะ โอ้โห ผมเล่นตัวเดิมเลย น้องคนเดิมตัวนี้เลย นี่เลยตัวเดิมของผมเลย สีชมพูด้วยไอ้เด่นๆ โดนยิงง่ายๆนะครับ <laughs> ใส่ชุด โอ้โห ชุดก็ยังเท่เหมือนเดิม ว้าว แต่งตัวแป๊บหนึ่งต้องแต่งตัวเยอะไปเลยตามเจ้นอะ gongza 888นะฮะ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเกมที่ ผมเชื่อว่าหลายคนต่างชื่นชอบต้องรีบมาสร้างก่อนนะโดนแย่งตัวละคร <laughs> First time เฮ้ยผมเล่นมาบ่อยแล้วเพื่อนต้องห่วง มาโอเค ซึ่งก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยครับผม คึกจัดคึกจัดนะฮะแม่เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรารอคอยกันมา ผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นเกมนี้น่าจะรอคอยกันมานานนะแล้วนี่คือเราเล่นอะไรเนี่ย ฝึกเหรออ๋อฝึกก่อนใช่ไหมผมข้ามไปแล้วกันครับเพราะผมเล่น
Welcome to the Super People Train.
เป็นอยู่แล้ว เรียบร้อยครับมา warm เสร็จเรียบร้อยนะฮะอ๋อเป็นอีกหนึ่งเกมที่หลายคนชื่นชอบ รู้สึกว่านี่จะเป็นการทดสอบรอบสุดท้ายนะมีเลเวลด้วยเหรอ โอ้มีการแข่งขันด้วยเหรอฮะโอ้เจ๋งจังนี่ขนาดเป็นแค่การทดสอบนะเนี่ยไหนมาลอง เข้าเกมดีกว่า เราไปแบบ squad เลย TPP ผมว่าน่าจะมีคนเล่นเยอะนะ ซึ่งภาพในเกมตอนนี้นะครับ ผมปรับไว้ที่ High หมดเลยนะอาจจะไม่ได้เอา ultra นะ ผมปรับแค่ตามที่เกมมันแนะนำแล้วกันนะขี้เกียจปรับสูงกว่านี้เดี๋ยวมันไม่ลื่นไหลไม่ลื่นไหลไปฮะแค่นี้ก็สวยแล้ว let's go โอ้โห Shotgun Master เป็นอาชีพที่ผมไม่เล่นเลยครับ <laughs> Random อ๋อมากด Random อย่างนี้นะ ใช้เป็น โอ้ วันนี้ก็โอเคอยู่นะ มันตอนนี้ไม่ใช้เป็นแต้มแล้วเนาะมันใช้เป็นการ์ดแล้วนะ ไม่เหมือนแต่ ก่อน
The game will begin shortly.
ทีมนี้แหละ Seeker Seeker ชื่นชอบ โอ้โห คนจีนเยอะจัง 3 คนเลยนะ ก็ที่ผมเคยพูดไปว่าเกมนี้จะรู้สึกว่าแบบว่ามันอาจจะ casual นะครับ เล่นง่ายกว่า PUBG เพราะว่าเกม PUBG การยิงการ control อะไรเนี่ยมันก็จะช้ากว่าแล้วก็ยิงปืนได้ยากกว่า แต่เกมจะ casual กว่าเล่นง่ายกว่านะครับ ที่ผมเคยพูดไปในคลิปนู้นเลยว่าเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เอามาตบ PUBG ซึ่งผมว่าทำได้อยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าเกมมันสนุกมาก และมันเป็นเกมที่เล่นง่าย เล่นสนุกชุบชีวิตได้ด้วยนะ เกมมันจะ casual กว่าเยอะนะครับผมไม่ใช่ว่า PUBG ไม่ดีนะ แต่แค่ว่าการเล่น gameplay มันจะคนละ feel กันแค่นั้นเอง อ๋อวงบีบเราจะลงไหนกันเอ่ยเพื่อนเราลงนี้ติ๊กเลยได้เลย คือเปิดปุ๊บวงบีบเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ เพราะว่าคงไม่ให้เล่นแบบใหญ่แล้วมั้ง โอเค กด Tab มี change card อ๋อใช้การ์ดเพื่อเปลี่ยน โอ้มีเลือกของนี้ด้วย โอ้นี่ก็ดีอยู่นะ ยาขนมโอ้คิดถึงนะเกมนี้เป็นเกมที่ผม คิดถึงมากนะครับมาลุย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 เพื่อนจะลงเมืองซ้ายนะฮะ
Heartbeat sensor acquired.
Heartbeat Sensor เรามี skill slide นี่ใช่ไหมซึ่งในเกมนี้นะครับบางคนอาจจะไม่ทราบว่าเกมเป็นหนึ่งเกมที่แบ่งอาชีพกันนะครับจะมีหลายอาชีพหลายคลาสนะครับซึ่งมันจะสุ่มมาเราจะเลือกเองก็ได้หรือว่าเราจะเก็บเอาก็ได้นี่แล้วแต่เราเลยนะครับปืนโปรดเราเอ้ยปืนของอาชีพเราก็เป็น SCAR-H นะครับโอเค let's go ซึ่งถ้ายิ่งใช้ปืนที่ประจำตัวละครหรือประจำอาชีพเนี่ยก็จะทำให้ปืนเนี่ยดีขึ้นนะครับผมซึ่งอันนี้ก็สุ่มทุกเกมนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมว่ามันสนุกที่ว่ามันหลากหลายฮะมันไม่เหมือนเดิมทุกเกมแน่นอนนะครับทุกเกมจะมีการเปลี่ยนการเล่นนู่นนี่นั่นตลอดนะฮะนี่คือความสนุกของเกมนี้นะ
人有点多，我操，人有点多。
พูดจีนด้วยมาเลยเพื่อนมา ฮึบโดดลงมาหมุนตัวผมแบบหล่อเท่ เข้าก่อน เข้าก่อนเร็วเร็วเร็วโอเค MP5 มา reload เอ้ยมียาด้วยโอเคกินยาก่อน ยิงกันแล้วยิงกันแล้วโอเคมีเกาะ
Border control acquired.
โอเค โหปืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ยาเยี่ยมครับได้ยานี่คือดีฮะ จะได้เพิ่ม skill เห็น skill ด้านขวาไหมครับเกมนี้มี skill ด้วยนะครับต้องเก็บเรวง
我裂开了，都没脚步的，我发
ภาษาจีนมาแล้วภาษาจีนมาแล้วบอกว่าโดนยิงกันทำไมไม่มาช่วยเลยแล้วพูดไปลงนั้นวะคนเดียว
现，脚步呢？
นั่นไงเห็นคนละ โอเคได้อยู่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  ฮิวก่อนครับ มาซ้ายหรือขวา ซ้ายมี มุมเสียเปรียบว่ะข้างบนมี มุมนี้เสียเปรียบมาก ได้แล้วเพื่อน ตรงนี้ฮิวอยู่ ข้างในตัวหนึ่งข้างในตัวหนึ่ง ตาย reload โอเค
First blood.
ข้างในตัวแรกเนี่ย snipe ยิงจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเหรอ อยู่ไหนวะ snipe ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
在这儿，在这儿看到了，指标，指标。
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห หลายทางมากเลย <laughs> ผมว่าผมเล่น FPP ดีกว่า น่าจะเล่นได้สะดวกกว่าสำหรับผมนะเพราะว่า TPP มันมองเห็นนะฮะมันมองเห็นระยะแบบ มันแอบมุมได้อะผมว่า FPP ดีกว่าสำหรับผมเหมาะกว่าเยอะโอ้โหมันลงอะไรกันขนาดนี้ครับ ทำจริง <laughs> คนโคตรเยอะ เอาโดดไปอีกไม่เป็นไร โอเค reload ก่อนฮึบฮึบ กินยาก่อน ไม่มีคนลงข้างล่างเอาเพิ่มลงฝั่งนู้นหมดเลยเหรอ ตายละวาผมลงคนเดียวเนี่ย มีคนลงมาละ มีคนอยู่ข้างบนผมละ อะไรเพื่อน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮิวก่อน
First
อุ้ยไกลจัด กดไปก่อนตาย reload ล่างมีคน ไม่ตายโอเค
Survival bonus.
ปืนไหนมา สองตัวว่ะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ตาย โอเคฮิวก่อน
Kill bonus.
ยิงกันไวมากเลยนะเนี่ย <laughs> คือยิงกันแบบตายโคตรไวโอเค ผมต้องการความช่วยเหลือ I know I'm coming นะ มันเป็นการชุบชีวิตปั๊มหัวใจนี่ใช่ไหมจำได้เกมนี้ แป๊บนึงเพื่อนกำลังชุบใจเย็นคุณเห็นผมไม่ชุบเหรอครับเนี่ย ต้องใช้แต้มเหรอ ต้องใช้ใบชุบเหรออ๋อคนหนึ่งชุบได้แค่ครั้งเดียวปะ โอ้แต่ชุบทีเลือดเต็มนะถือว่าโอเคอยู่ ฝั่งนู้นแหละนั่นไงเห็นละ โอ้ย reload มันต้องวิ่งมามันต้องวิ่งมา โอ้ยมันในนี่มามันสไลด์มา โอเคขึ้นบนมา AK ดีกว่าผมว่าผมมั่นใจ AK กว่า ผมหนึ่ง อ๋อเพื่อนล้มอีกแล้วโอเค โอ้โดดมา สวย คิวหมดคิวหมดคิวหมด ยิงกันเองเหรอเมื่อกี้
Survival bonus.
โดดแฟดอะครับ มีคนปะวะ คิวก่อนคิวใหญ่เลย ขวามีด้วย ตายก่อน reload
Personal supplies has arrived.
มีอีกตัว เข้าในก่อนเข้าในก่อน น่าจะมีอีกตัวน่าจะไม่ใช่ปืนหนักเป็นปืนเบายิงมา ฮิวก่อนฮิวก่อน ผมว่า gameplay มันไวขึ้นเยอะเลยเนี่ย ไกลว่ะ ไกลไม่ว่าเข้าวงก่อนดีกว่าฮะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าเอาของไปลงเลยแล้วกันฮะอ่ะเอาไปเลยเพื่อนให้ สักปุ๊บไหม คิวไปหนึ่งด้วยนะสวยอยู่
Kill bonus.
ได้หนึ่งด้วยครับ ไม่โดนด้วยโอ้โหเยี่ยมไปเลย reload ไปเร็วเข้าวงเข้าวงละ
Survival bonus.
โอ้ขอบวงจัดๆเลยเว้ยรอบนี้
Round rocks acquired.
คนไทยด้วยดิ โดนนัดเดียวโหยิงยากอยู่ยิงยากอยู่ยิงยากอยู่ ว่าเรายิงใครวะ จะหลุดลงเหรอโอ้ยดีจะไม่โดน ขึ้นมาช่วยเพื่อนฝั่งนี้แล้วกัน ผมว่าข้างหน้ามี ตรงนี้มี ล้มตัวหนึ่ง โอ้ ไหนวะ ใครยิงมาฝั่งนู้นเหรอ ฮิวก่อนมีแต่ฮิวใหญ่แล้วด้วย
Survival bonus.
ตรงนี้ดีอยู่ RPG มาว่ะ เพื่อล้มมันอ่ะเพื่อล้มอีกเหรอโอ้โหยากแล้วคราวนี้ ยิงไป ได้ปะครับ AK มา ว่ามีคนข้างบนมีคนข้างบนมีคน หลายตัวด้วยดิ โอ้โหลำบากจัดมุมนี้ โอ้ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆฮะ <laughs> แม่โอเคถือว่าเล่นได้ดีครับรอบนี้ สุดยอดสุดยอดโคตรมันจริง โอ้มันจริงครับช็อตนี้ ดูเดือดนะดูเดือดนะ แต่ที่4ครับถือว่าโอเคครับถือว่าโอเค มาครับลุยกันต่อครับ Strike Force ครับ มาคราวนี้ตีครบ <laughs> เมื่อกี้ตีไม่ครบทีเล่นลำบากจัดนะเรื่องไหนดี Medical Center ไหมลงไปหายายิงกันเนี่ย <laughs> เอายาปาแต่หน้ากันเอาไหมเพื่อนเอาไหม เพื่อนลงไหนอะไอ้เพื่อนติ๊กนั่นนะเพื่อนบอกโอเค let's go เอ้ยมีภาษาไทยด้วยเหรอครับ จริงปะเนี่ย
The game will begin shortly.
เฮ้ย เพิ่งเห็นมีภาษาไทยด้วยแต่ผมว่าภาษาอังกฤษเถอะนะครับมันเป็นพลไล่ล่ามันแปลกๆอ่ะ ไม่คุ้นด้วยแต่เพิ่งเห็นนะมีภาษาไทยด้วยว่ะอันนี้ดี ดีใจนะเกมนี้ภาษาไทยแต่ว่า <laughs> ผมเล่นภาษาอังกฤษดีกว่าไม่คุ้นฮะเดี๋ยวเล่นแล้วเดี๋ยวงงชื่อตัวละครเนี่ยงงชื่ออาชีพเนี่ยแต่จริงๆมันก็ไม่งงหรอกแต่ว่าไม่เป็นไรครับไว้คลิปหน้าแล้วกัน <laughs> โอเควงบีบ ฮะ ลงมาทำอะไรอะเราตรงนั้นอะ ไปลงนิวนี่ไหม ไอ้ตรงนั้นไม่ทำอะไรฮะไอ้ตรงเลข3อะมันไม่มีของมันมีของเหรอ โอ้โหตี้หนึ่งตรงนู้นประมาณ2ไอ้บ้านนี้2ตี้อะ ตรงเราก็น่าจะเยอะอยู่แต่ได้อยู่ครับเราต้องรีบลง รีบฟาร์มนะฮะโอเคตรงนั้นเยอะมาก ใช่เพื่อนผมเห็น โดดลงมา โอเค เข้าบ้านเล็กก่อนด้วยนะโอเคอย่างน้อยก็มีปืน มีกระเป๋า มีปืน reload ก่อนเร็วๆ โอเคมัวแต่เก็บ โอเคเรียบร้อยมา ได้ปืนละ60นัด หาของครับหาของ มาอันนี้ อุ้ยกระเป๋าใหญ่เลยมาเยี่ยม ถือว่าดวงดีอยู่ถือว่าดวงดีอยู่ถือว่าดวงดีอยู่ เพื่อนเรายิงเหรอ เห็นละหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว reload ไหวปะไหวครับเพื่อนเก็บไปแล้วหนึ่ง ไม่มีคนแล้วเหรอ เสียงคนข้างหน้าผมเนี่ย ล้มครับ ตาย reload
First blood.
First blood มีคนนะเปล่า UMP
Cover fire right acquired.
UMP กระบอกนี้มา เสียงคนอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย UMP ดิครับระยะนี้ ตาย โอเคระยะนี้นะแต่ว่าซูมไกล มีคนอยู่ปะ เฮ้ย UMP นี้เยี่ยมเลยขอบคุณมากครับ ของดีซะด้วยฮิวโอ้โหแล้วผมเก็บฮิวมา50อันเอามาทำอะไรเนี่ย เห็นละ นี่ก็ตัวหนึ่งเห็นละ ข้างหน้าเลย เก็บคิวนะครับรออะไรอะ สึกนั่งย่องตัวนี้จะไม่มีเสียงปะ หน้ายิงกันฮะ ตายครับ reload ความก่อนหนึ่งลูก หนึ่งลูก โดดไปไหนอะเรา โดดไปไหน ฮิวก่อน Target down หมดแล้วปะหมดตี้แล้วผมว่า
Kill bonus.
โอเคเกาะสี่เก็บกระเป๋า เก็บเสียง มีเหรอ เอ้าเพื่อน ตาย น่าจะมีอีกมันแค่ดาว ตายสวย ผมปากับดักโคตรสูง หมดแล้วปะหมดละหมดละหมดละ เยี่ยมเพื่อน โทษทีเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจยิงนะ <laughs> เกมนี้ยิงกันเองได้นะครับก็ <laughs> ยิงกันทีนี่ตกใจไม่ทำอะไรนะหันกลับมายิงกันเองครับบอกเฮ้ยยิงเราผมไปปะอะไรอย่างงี้นะเรื่องปกติเรื่องปกติ ทุกคนมีอาการตกใจ โอ้เกาะม่วงเยี่ยม ฟรี ปืนเดียวกันปะ ใช่กระบอกเดียวกันเลย <laughs> คิดซะว่าเก็บกระสุนเฮ้ยหน้ามีคน เก็บยาก่อน
Survival bonus.
ยาจำเป็นมากตอนนี้โอเคมีคนเหรอ
UMP upgrade acquired.
เฮ้ยเพื่อนตายเลยนะ What ไหนคนน่ะ เห็นละ ตีหนึ่งเลยนี่หว่าโอ้โห โอ้โหลำบากจัดอีกแล้ว
Border control acquired.
ฮิวก่อน เห็นมาแล้วฮะ ได้เพื่อน อยู่ไหนวะ reload สไลด์มา กดไปก่อนล้มมาหนึ่ง reload มีอีกตัวปะ ล้ม หมด เยี่ยมครับ
Kill bonus.
สุดยอด Super People นี่บอกเลยว่าโคตรมัน ชุบเพื่อนก่อน โอเคชุบเพื่อนเสร็จแล้วก็ไปชุบชีวิตเพื่อนต่อ ปั๊มหัวใจปั๊มขาด้วยนี่กระแทกขา <laughs> เข้าก่อนเพื่อน ข้างหน้ายิงกันอยู่ข้างหน้ายิงกันอยู่ โอเคสไลด์มาก่อนสไลด์มาก่อน อู้ยิงไม่ทันโอ้โหนิวเคลียร์ลงอีก
Detected.
โอ้โหอุตส่าห์สไลด์มาอย่างหล่อเท่ โอ้โหนิวเคลียร์ลงตายหมดเลยเฮ้ยสนุก วันนี้สบายใจแล้วเจอคนไทยเยอะด้วยครับวันนี้ นะก็สนุกสนานกันไปนะสำหรับเกมนี้ครับ Super People นะครับผมอันนี้คือจบแล้วใช่ไหมใช่จบแล้วจบแล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกันครับก็สำหรับ Super People นะเป็นอีกหนึ่ง Battle Royale ที่บอกเลยว่าโคตรสุดมันนะใครอยากเล่นก็ลองมาโหลดกันมาเล่นดูนะครับเกมก็เปิดทดสอบรู้สึกจะเป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายด้วยนะสนุกมากครับ ก็เป็นหนึ่งเกมที่ผมว่าเล่นได้สนุกสนานแล้วก็ยิงกันไม่ยากเลยนะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นกำลังใจกล้องซ่าผมสำหรับวันนี้เอาไว้คุยกันครับ สวัสดีครับ